พระเดินหนนะครับ สวัสดีครับ ช่องน้องวายุเนาะ พระเดินหนนะครับ หลวงตาเนาะ หลวงตามาโปรด หลวงตาครับ <laughs> นี่วันนี้ วันนี้น้องวายุเนาะเขามาใส่บาตรกับตาทวด อืม
บาทนี่
อืม
นึกจะใส่ก็ได้
วันนี้คนเยอะ
ไม่ว่ากัน
หาเห็นเป็นพระเบานะเออแปลก
หลวงตา
เปิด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 
หลวงตามาใส่บาตรเนาะ วันนี้คนเยอะมากเลย
ใส่โล่ก็ได้
อืม คนเยอะมากเลยเนาะ นี่ ชาวบ้านก็จะมาใส่เนาะข้าวเหลือเนาะ
ๆเวทที่อยู่ไหนกันนะ
อืม ใส่กันเนาะ
ว่าเนาะแก่ตัวนะว่าขี้หลงขี้ลืมจริง เอาจริงๆนะ
เออเดี๋ยวรับพรกันนะครับ
ลืมจริง
เดี๋ยวหลวงตาให้พรเนาะ รับพรกันเนาะ จะนั่งรับพรกันเนาะ กลัวรถเนาะ ก็เลยจะมาแอบๆตรงนี้เนาะ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
สาธุ รับพรกันทุกคนนะครับ นี่ผู้ใจบุญเนาะ พี่ลินเนาะเขาจะดัน ดันให้หลวงตาทุกวันเลย คนใจบุญเนาะ อ่า พี่ลินติดตามได้นะ ช่องน้องวายุ
อืม
YouTube YouTube ลง YouTube
อ่า
จ้า สวัสดีครับ ประตูน้ำปากพิงเนาะ นี่ผู้ใจบุญเนาะ นั่งรับพรกันเนาะ สวัสดีครับ รถมาเยอะมากเลยเนาะ วายุก็กลัว